โย สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับผมเลมอนสามเจ็ดศูนย์นะครับ ตอนนี้ก็คือ <laughs> สภาพเพิ่งตื่นเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็เราจะมา unbox จอยพวงมาลัยนะครับ จอยเกมพวงมาลัย อุ้ย ก็เพิ่งรับมาเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆแล้วก็เพิ่งตื่นด้วย ดูหน้าตาก็คือแบบน้ำยังไม่ได้อาบผมเลยทีนู่นที โอเค เดี๋ยวเรามา unbox เลยนะครับ แล้วก็มา test กันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะ ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ ราคา สองพันหกร้อย กว่ากว่า สองพันเจ็ดร้อย นะครับ จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ สั่งประมาณ สอง วันก็ได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันก่อนนะครับ <coughs> โอเค เราได้มาแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ซึ่งยี่ห้อเป็นภาษาอังกฤษ ก็ไม่มีนะครับ เป็นภาษาจีนล้วนเลย อ่านยังไงก็ไม่รู้นะครับ แล้วเขาก็เคลมมาบอกว่าเอ่อจอยตัวนี้เนี่ยหมุนได้มากถึง เก้าร้อย องศาเลยนะครับ ก็เอาไว้เล่นพวกเอ่อ Euro Truck Simulator อะไรอย่างงี้นะครับ เกมที่มันต้องใช้แบบการหมุนเยอะๆหน่อย โอเค แต่เดี๋ยวเรามา ลองกันก่อน เรามาแกะดูก่อนครับว่ามันเป็นยังไง อ่า โอเคนะครับ เปิดกล่องออกมาแล้วก็จะมี เอ่อ อะไรก็ไม่รู้เลยครับ เพราะว่าผมไม่เคยมีเหมือนกัน แล้วก็เป็น อ่า หนังสือคู่มือนะ ขอดูหน่อยสิ ก็จะเป็นประมาณว่า อ๋อ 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 มี setup ด้วยนะครับ ประมาณว่า อ่า เป็นดาวน์โหลดก็ได้นะครับ สำหรับ ถ้ามันหา driver ไม่เจอหรือว่าแบบ จะเป็นเวอร์ชันอัปเกรดอะไรงี้มั้ง แบบว่ามีระบบสั่นอะไรเงี้ย ให้มันสั่นได้ โอเค ตัวที่มาอีกก็คือ เป็นเกียร์นะครับ เป็นเกียร์แล้วก็เบรกมือนะครับ เอาลงเอาขึ้นยังไงก็ ยังไม่แน่ใจ แล้วก็มีตัวแบบ น่าจะเอาไว้จุ๊บๆนะครับ อันนี้ก็ หมุนได้เลยนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวา แต่ว่า ก็ยังไม่แน่ใจ แต่มันต้อง ผมคิดว่ามันต้อง set up กับเกมแน่ๆนะครับ ก็คือแบบเรา เราต้องตั้งปุ่มเอานะครับ ว่าแบบ เราจะเอาเกียร์ขึ้น หันไป หันขึ้น หันลงอะไรเงี้ย แล้วก็ส่วน อุ้ย ขาด ไม่เป็นไรหรอก โอเค ตัวเกียร์เอาไปก่อนครับ ต่อไปนะครับก็ เป็นพวงมาลัยนะครับ อ่าโอเคเราเห็นชื่อยี่ห้อแล้วนะครับ นี่ครับ เคนเต็งนะครับ เคนเต็ง <laughs> จีนจีนนะครับ นี่ครับเคนเต็งแล้วก็จะมีมีปุ่มให้กดด้วย ตรงนี้กดไม่ได้ ตรงนี้กดได้นะครับ แต่ว่าตัวจีนหมดเลย อ่าเขาบอกว่า เก้าร้อย สี่ร้อยห้าสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ น่าจะปรับว่า หมุนได้เยอะแค่ไหน อ่ะตอนนี้ก็ หก อ๋อหมุนหมุนหมุนได้เท่ารถจริงเลยนะ โอเค แล้วก็เป็น ช่อง ยู เอส บี สำหรับเสียบ อ่า น่าจะเป็นคันเร่งกับเบรกมือนะ แล้วก็สายแกะตัวนี้ออกมาก่อน <coughs> น่าจะเป็น ยู เอส บี ธรรมดานะครับ นี่เป็นหัว ยู เอส บี ปกติเลย ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับ หรือ หนึ่งจุดศูนย์ วะ อะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นอ่า เอาเป็นว่าเป็นหัว ยู เอส บี ปกตินะครับ โอเค เอาไปก่อน แล้วก็ อ่า ชิ้นสุดท้ายในกล่องนะครับ ก็เป็นตัว คันเร่งกับเบรกนะครับ ไม่มีคลัตช์ ซึ่งผมว่ามันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ ไม่มีคลัตช์ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเกียร์กับเบรกมือก็โอเคแล้ว ผมว่า ถ้าเอาคลัตช์มาเนี่ย โอ้ย น่า น่าจะเทพกว่าเดิม <laughs> อุ้ย โอเค แล้วก็มี เอ่อ น่าจะใบรับประกันนะครับ ก็ติดต่อแบบ service อะไรเงี้ย โอเค ในกล่องก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาต set up ก่อน แล้วก็เรามาลองเล่นเกมกันเลยนะ
Get ready. Race for the top position.
โอเคนะครับ ก็สรุปคะแนนจอยพวงมาลัยนะครับ ก็ผมจะให้สักประมาณ หก คะแนนแล้วกันนะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่ามันเป็น มันเป็นเพราะพวงมาลัยหรือว่าเป็นเพราะผมแบบไม่ชินเองนะครับ ก็มันอาจจะมี delay นิดนึง แล้วก็การลง setting การลงการปรับอะไรเยอะแยะมัน มันหลายขั้นตอน นะครับ ก็เลยอาจจะตัดจุดนี้ไป แต่ว่าพอใช้เล่นแล้วเป็นยังไงก็ดีครับ อ่า แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับ จุด อ่า ที่ยึดนะฮะ ที่ยึดที่มันไม่ให้มันขยับอะ คือมัน มันเลื่อนง่าย ก็ ก็ไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก แต่ว่า แต่มันก็มีบางจังหวะ สมมติเราแบบเหวี่ยงรถแรงๆ ปุ๊บไป อ่า มันก็หลุดไปอะไรเงี้ย ก็หักจุดนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับรีวิววันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากให้มารีวิว อยากมีอะไรสงสัยอีกก็คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปก่อนนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับ